ครับ สวัสดีครับ ของเราอยู่ที่BLU-VOLTZ วันนี้เรา มีโอกาส ต้อนรับลูกค้าของเราของพี่ขอโทษพี่อะไรครับ
ชัยดำรงครับ
พี่ชัยดำรงนะครับพี่ชัยดำรง เพิ่งไปซื้อรถมา แล้วก็มาเจอเรายังไงทำไมถึงมาวันนี้ เดี๋ยวรบกวนพี่ชัยดำรงช่วยอธิบายนิดนึง
ดูทาง YouTube เลยครับ
ครับผม
ครับผมมาหาข้อมูลจากทาง YouTube
อ๋อครับ
เราจะเลือกที่นี่
โอเคแล้วเข้าใจว่าเลือกรถคันนี้เพราะว่า
ครอบครัวครับ
ครอบครัวเนาะโอเค เป็น Estima ยอดฮิตเลยปีอะไรนะพี่
ปี2006
2006เนาะ2006อยู่ประมาณแสนเท่าไหร่นะครับ
สองต้นๆครับ
120,000กิโลนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ รุ่น Gen 2นะจะมี รุ่น 8 เซลล์กับ 12 เซลล์นะครับ 204 เซลล์ทั้งหมด 244.8 โวลต์ ทีนี้เหตุผลที่คุณที่ณรงค์ชัย นำรถเข้ามาวันนี้เหตุก็คืออะไรโชว์นะครับพี่
ไฟน่าจะ engine หรือเปล่าครับยังศึกษารถไม่เท่า
โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าหน้าจอของพี่เขาเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเชิญครับ เราอยู่ในรถกับพี่ชัยดำรงนะ
ผม
เพิ่งไปรับรถมาวันเสาร์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ประมาณจะเกือบ1สัปดาห์แล้ว ตอนนี้เราติดตั้งเครื่องสแกนเนอร์แล้ว เราจะตรวจเช็ค ตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานภาพรถเป็นยังไง แต่เบื้องต้นเราจะเห็นนะครับ เดี๋ยวซูมเข้ามานิดนึงนะครับ นะครับ ตรงป้ายนี้ เป็นป้ายประมาณว่า check engine นะครับ สีส้มๆ อันนี้สถานภาพหน้าจอของแบตเตอรี่ นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเช็ค health report นะครับ การที่เข้ามาที่BLU-VOLTZ เนี่ย เราจะใช้เวลาประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เพื่อตรวจเช็คระบบโดยรวมนะพี่นะ แล้วก็เราจะดูหลักๆเลยก็คือเช็คระบบ Hybrid Battery Control พอพูดถึงก็ปุ๊บขึ้นมาเลยครับ Hybrid Control ถ้าขึ้นสีแดงเนี่ย แปลว่า ไม่โอเคนะครับ แบตรุ่นนี้นะครับมี 204 เซลล์จริง แต่ว่าจะถูกแบ่งเป็นบล็อกบล็อกนะครับ นะฮะแล้วก็เราจะดู state of charge ตรวจเช็คอุณหภูมิของระบบการทำงานของพัดลมด้วย แล้วก็จะมีเช็ค internal resistance internal resistance เนี่ยเป็นแรงต้านทานภายในนะครับ เกิดจากถ้าสมมุติว่า รถเนี่ยถูกใช้งานมาพอสมควรจะมี high internal resistance เบื้องต้นเรามาดูก่อนว่าเราจะเจอกับอะไรสำหรับตรงนี้เนาะ maximum เนี่ยก็อยู่ที่บล็อกเนี้ยในแพ็คเนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 15.8 และก็บล็อก minimum อยู่ที่ 14.2 เขาจะดูว่าความต่างระหว่าง บล็อกที่สูงสุดกับต่ำสุดเนี่ยถ้า gap มันเยอะเนี่ยมันก็จะเริ่มฟ้อง fault code นะครับผมบล็อกที่ 1 ถึงบล็อกที่ 6 เนี่ย นะครับก็คือตัว 12 ตัว 12 12 โมดูล อันนี้คือตัวเล็กนะครับ 12 โมดูลเนี่ยก็คือ1โมดูลมี 8 เซลล์8คูณ 1.2 นะฮะ8คูณ 1.2 เท่ากับ 9.6 คูณ 2 บล็อกหนึ่งเนี่ยก็จะมี 16 โมดูลนะครับเอ้ย16 เซลล์ก็จะได้อยู่ประมาณ 19.2 นะครับ 19.2 เพราะฉะนั้น ความมาตรฐานของมันเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 20 นะครับ ซึ่งอันนี้เวลาช่วงที่ชาร์จเนี่ยก็จะขึ้นขึ้นลงลงเราจะสังเกตว่าโอเคมันจะอยู่ที่ ประมาณนี้ครับ 23 23 23 23 23 อยู่นะครับ อันเนี้ยโอเค ส่วนใหญ่บล็อกพวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาหมายถึงไอตัว 8 เซลล์นะฮะ ตัวที่เป็นตัวที่มีปัญหาเลยจะเป็นตัว 12 เซลล์ นะครับ ตัว 12 เซลล์ 12 คูณ 1.2 ก็เท่ากับประมาณ จะวิ่งอยู่ประมาณ 14 15 นะครับ อันนี้เวลาเขาชาร์จแรงขึ้นมาก็จะอยู่ 17 ทีนี้ส่วนใหญ่แบตเตอรี่เราจะดูว่า อันนี้เราจอดอยู่ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริงว่าเราวิ่งไปแล้วมันจะประมาณไหนยังไง นะครับ โอเค State of charge ตอนนี้อยู่ที่ 10อยู่ที่ 52%นะครับ โอเค เราก็จะมาดูว่า ในแต่ละบล็อกเนี่ยความต่าง อย่างเช่นเราจะเห็นว่า อย่างนี้ครับ บล็อกที่ 7 ถึงบล็อกที่ 13 เราจะดูว่าโอเคมันอยู่ที่ 16.3 16.19 16.2 มันจะวิ่งของมันไปเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวถ้าพี่ขับรถไปจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูของจริงว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ในขณะที่รถจอดเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายหรอกนะครับ internal resistance โอเคอยู่ 0.02 ออห์มนะครับ แล้วก็ อันนี้อุณหภูมิแบตนะครับ อุณหภูมิแบตก็ตั้งแต่ 36 องศา ยัน 42 องศานะครับ ตัวนี้จะมี ชุดมอนิเตอร์อยู่ประมาณ 6 ชุด นะครับด้วยกัน เพราะฉะนั้นความต่างของอุณหภูมิก็ตั้งแต่ 36 ยัน 42 ก็ประมาณ 6 องศานะฮะความต่างก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันในอุณหภูมินะครับ ส่วนใหญ่บล็อกที่มีปัญหา มันจะมีความร้อนในอุณหภูมิ ส่วนใหญ่จะเป็นบล็อกกลางๆตรงกลาง พวกนี้จะทำให้เกิดการเสื่อมเร็ว นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเห็นไหม36 สูงสุด 42 นะ เพราะฉะนั้น 6 องศานี่ถือว่าเยอะ เยอะพอสมควร เรารู้เลยว่า มันอุณหภูมิมันสูงเพราะว่ามันเกิดการไม่สัมพันธ์กันในเรื่องของการทำงาน ถ้างั้นเดี๋ยวเรา seat belt แล้วก็เดี๋ยวเชิญทางคุณพี่ขับรถออกไปเลี้ยวขวาเลยครับเชิญครับ ตอนนี้ผมกำลังจับตัว ระหว่างที่ใช้งานที่ว่าตัวไหนที่มันกระโดดในเรื่องของค่าของบล็อกในแต่ละบล็อก นะฮะ
เร็วประมาณสักเท่าไหร่ครับหรือว่าเช็คในการเช็ค
ก็เดี๋ยวฮะประมาณนะฮะประมาณ5
ทั่วไป
60 70เนี้ยได้ครับ เราอยากจะได้แบบการใช้งานแบบเหมือนตามสภาพของการใช้งานจริงอะครับผม ให้ใกล้เคียงที่สุดกับของจริงอะครับ เท่าที่จะทำได้ ในระหว่างที่เราขับไปมันก็จะมีการ ชาร์จบ้างการ โหลดบ้างนะครับ การดึงพลังงานมาใช้บ้างเป็นเรื่องปกติ เราอยากดูในหลายสถานการณ์ อ๋อมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เพิ่งขึ้นครับ
เพิ่งขึ้นใช่ไหม
เพิ่งใช่เพิ่งขึ้น
อ๋อโอเคเราจะเช็คอาการของแบตเตอรี่แบบเสื่อมไม่เสื่อมเร็วเนี่ยขับไปเนี่ยลองจอด แล้วใส่ N ไว้ถ้าแบตนี่อ่อนมากเนี่ยมันจะขึ้นไฟของลูกค้าเนี่ยหลายๆรายเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยบางทีขับไป ในที่ล้างรถ นะครับพอที่ล้างรถเขาจะให้ใส่ N พอในระหว่างใส่ N เนี่ยปรากฏว่าไฟมันก็จะโชว์ขึ้นมาแจ้งขึ้นมาก็คือว่าไฟนี่อ่อนพอสมควรแล้ว
อืม
คือถ้าจอด N นานๆ
เราก็ใช้แบต
แล้วไฟโชว์ขึ้นปึ้งอย่างเงี้ย แปลว่าโอเคมันอ่อนแล้ว คือพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะโชว์แต่ว่าไม่ใช่แบบภายในระยะเวลา 10-15 นาทีที่แบบล้างรถเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้น อันนี้มันก็ส่งสัญญาณแล้วตั้งแต่ไฟสีส้มที่เป็น check engine
ครับ
จนเราจอด N แป๊บเดียวเราคุยกันน่าจะไม่ถึง 5 นาที นะครับก็คือความต่างระหว่าง reconditioning กับ remanufacture ก็คือว่าถ้าไฟรถยังไม่ขึ้นเนี่ยเราจะแนะนำลูกค้าว่าทำ reconditioning ไปก่อน นะครับราคาก็อาจจะประมาณครึ่งหนึ่งของ remanufacture
ครับ
แต่ถ้าเขาทำไปแล้วเนี่ยถ้าสมมุติไฟขึ้นแล้วเขากลับมา แล้วบอกว่าผมจะทำ remanufacture เลยก็จะใช้แพ็คของ BLU-VOLTZ เลย แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมไม่อยากแนะนำ reconditioning นะครับผมอยากแนะนำ remanufacturing ก็คือเป็นแพ็คของ BLU-VOLTZ เลยนะครับซึ่ง ก็คือจะยกแพ็ค ของลูกค้าออก แล้วก็ใช้แพ็คของเราที่เป็นของ BLU-VOLTZ เนี่ยใส่เข้าไปให้กับทางลูกค้า ผมนับตั้งแต่บล็อกที่ 7 เพราะว่าบล็อก1ถึง6เนี่ยเป็นบล็อกล่าง
อืม
นะฮะ ตัวที่ผม concern มากๆเนี่ย ที่มันจะมีค่าที่มันต่างกันเนี่ย พวกนี้ฮะ บล็อก 10 11 เนี่ยจะต่ำ 10 11 นี่ 8 2 16 คูณ 2 16 32 32 เซลล์นะฮะรวมกัน อันนี้ 4 1 บล็อกก็เท่ากับ 2 โมดูล 2 โมดูลก็เท่ากับ 16 เซลล์ 2 ตัวรวมกันก็ 32 เซลล์นะ เนี่ย 1 1 2 3 อันนี้ค่าจะต่ำนิดนึง
อืม
ต่ำนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับอย่างเงี้ย 16.1 15.9 เนาะ นะครับ บางตัวก็จะไปนู่นนะโดดไป 16.9 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูบล็อกที่ว่ามันแรงดันมันสู้ชาวบ้านไม่ค่อยได้ละ เพราะตรงนั้นเนี่ยมันจะมีค่าเขาเรียกว่าอย่างที่บอกค่าการประจุการเก็บไฟที่มันลดลงไป นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเชิญด้านในเลยครับผม สมมุติว่านี่เป็น0อันนี้เป็น100นะครับด้านล่างเนี่ยเขาจะมีการ reserve spare ไว้ 20% เพื่อไม่ให้เกิดการ over discharge ส่วนด้านบนก็ spare ไว้ประมาณ 20% เพื่อไม่ให้เกิด overcharge เพราะฉะนั้น 20 ล่าง 20 บนเนี่ย เรามีการใช้ capacity จริงๆเนี่ยก็อยู่ประมาณ 5-60% เอง นะครับทีนี้ปัญหาส่วนใหญ่เวลาคนใช้งานรถยนต์เนี่ย นะครับ เขาใช้ลงไปจนถึงจุดที่พอมันต่ำปุ๊บ จะต้องชาร์จระบบ BMS ก็จะสั่งให้เครื่อง น้ำมันปั่น เพื่อส่งกระแสกลับเข้าแพ็ค โดยผ่าน inverter converter นะครับ พอปั่นเข้ามาในแพ็คแล้วเนี่ยพอมันถึงจุดหนึ่ง เครื่องยนต์มันถึงจะตัด เหมือนกับแอร์เวลาทำงานคอมเพรสเซอร์จะทำงานถ้ามันเย็นได้ระดับคอมเพรสเซอร์ก็จะตัด รถยนต์เหมือนกัน แต่ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยคนพอกลับถึงบ้านหรือไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ย ถึงปุ๊บ เครื่องยนต์อาจจะกำลังปั่นไฟอยู่เขาดับเครื่องก่อน มันเกิดการ disruption นะการไปรบกวนระบบการ ปั่นเก็บประจุกระแสไฟ พอทำบ่อยๆตรงนี้มันจะเกิดเขาเรียกว่า memory effect เขาจะจำสมมุติว่า มันชาร์จอยู่ได้ประมาณสักครึ่งหนึ่ง 50% ยังไม่จบขบวนการปรากฏว่าไปกด ดับก่อน คราวหน้าเนี่ยเขาจะจำว่า พอชาร์จมาถึงนี้ให้หยุดไม่ต้องชาร์จ ไม่ต้องชาร์จแล้ว พอหยุดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยด้านบนเนี่ยกระแสไฟไม่เข้าเนี่ยตรงนี้จะเริ่มเกิดการแข็งตัว ที่เราเรียกว่า cell crystallization แข็งตัวเพราะกระแสไฟไม่เข้าแล้วพอมันแข็งตัวเข้าปุ๊บไอ้ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่ใช้ที่น้อยลงนะครับทีนี้พฤติกรรมการขับรถเราก็เหมือนเดิมเราไม่ได้เปลี่ยนวิธีการพฤติกรรมการดูแลรถยนต์เนี่ย มันก็จะกินเนื้อพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆจนเกิดการ แข็งตัวทั้งหมดที่เขาเรียกว่า Parallelization ตรงนี้เนี่ยพอ parallelization เนี่ยไฟจะเริ่มโชว์แล้ว พื้นที่การเก็บประจุไฟไม่ค่อยเหลือแล้วไม่มีละนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น กับรถไฮบริดส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็ อธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถของเราประมาณนี้เนาะครับผมฮะ
สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่ สนใจที่มีรถอยู่แล้ว หรือว่ากำลังจะออกรถ หรือว่าเพิ่งออกรถมาใหม่ๆนะครับก็ สนใจอยากจะนำรถเข้ามาตรวจเช็คสภาพที่ BLU-VOLTZ เรายินดีนะครับ ใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ 40 นาทีถึง 60 นาที เราจะทำการตรวจเช็คตั้งแต่รถจอดนิ่ง จนถึงการนำรถออกไปข้างนอกในการสภาพการใช้งานจริงเนาะนะครับ จองคิวในการ นัดเนี่ยก็500 บาทนะครับ พอมา ทำการ test ส่วนที่เหลือก็ชำระที่หน้า front ได้เลยท้ายที่สุดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับข้อมูลดีๆจาก BLU-VOLTZ นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็ดูแลตัวเองและคนที่คุณรักนะครับโชคดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ